สวัสดีครับ เพิ่งมาถึงบ้านครับ กินข้าวกินน้ำหัวแต่แล้วนะครับ เดินทางมาจาก บึงกาฬเนาะตอนนี้ก็มาอยู่ที่ปทุมธานีแล้วนะครับ ก็ ทำกับข้าวนะครับ กินข้าวกับครอบครัวเนาะมื้อนี้ก็ได้นะครับ พี่น้อง เอ้า ช่วงนี้ก็ มาถึงบ้านก็ อบอุ่นกายอบอุ่นใจนะครับ อยู่กับครอบครัวนะครับ ก็รอดูต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะครับ หาคอนเทนต์แนวใดทายนะครับ อยู่บ้านกันนี่นะครับ มาบ้านก็เจออีกแล้วครับ เอาหมามาเลี้ยงอีกแล้วฮะ นี่ฮะ โอ้หมา เห่าเจ้าของด้วย โอ้โห
ตอนแรกไม่กล้าขู่นะนี่มันขู่เลยแต่มันเริ่มขู่แต่ตอนเนี้ย
เออ เออทำไมมันขู่แต่ก่อนมันที่แรกมันกลัวเรานะ
ก็มันคิดว่าเธอคงมันคงสัมผัสได้ว่าเธอกลัวเธอกลัวใช่ไหม เธอเริ่มมีความกลัวแล้วนะแกมันขู่จ้ะ
เออ
เออมันสัมหมามันรู้อ่ะใครกลัวมัน
โอ้โห ขู่เลยเฮ้ย น่าเลี้ยงไหมเนี่ยน่าเลี้ยงไหมเนี่ย ขู่เลย
การ์ดอย่าเลย การ์ดจะขู่พ่อแล้วลูกนะ
โอ้โห
พูดไม่ขู่ไม่
ดูครับดูฮะ
การ์ดไม่ขู่พ่อลูก
เป็นคนแปลกหน้าไปแล้วนะครับ
โอ้
เอากินข้าวหัวที่อิ่มครับนี่ก็ตำส้มตำสู้แม่บ้านกินครับ อร่อยมากแม่บ้านบอกต้มตำไม่เคยอร่อยอย่างนี้มาก่อนเลยนะครับตำมะละกอลูกหนึ่ง
มาเทียบไปป่ะ
กินหมดเลยนะครับ
นะเธอเหลือต้นละร้อยเธอต้นละหมื่น
ที่เขาซื้อมานะ
จะบอกให้ฟังเด้อ
ฮะ
ไปเฮือนเรานะต้นไม้แต่เป็นคนคู่มองคู่มอง ไม่ไงแล้วก็จมนะว่าเป็นน้ำหย่อนนี้นะพาประมาณเดินว่าไอ้วัดพระเงินก็บ่เคยหูจักก็ยังหูจักหย่อนเพิ่นเนาะว่าเขาบ่เคยไปจักเทื่อ เราเป็นคนนำ
อ๋อก็ซื้อมาต้นละ4-5,000ต้นละหมื่นเนี่ย
เออ
ขายไม่ออกเลยเหรอ
แกก็เบิดบักหลายคือ
ต้นไม้ที่เขาซื้อมามันแพงนะ
เออตอนนั้นน้องเฮเว่นก็ซื้อมาก็ลกอ่ะ
โอ้ ตอนที่ว่าตอนที่เราไปกับเราเขาก็ซื้อต้นละ4-5,000เขา ซื้อมาเขาก็ตอนนี้ก็ยังขายไม่ออกอยู่ก็ยังอยู่อย่างนั้นอยู่ตอนที่วันนี้ใช่ไหม เห็นไหม เราสะกิดเธอทัน เธอจะไปตามเขาไม่ได้เราบอกให้ซื้อตามทุนกำไรซื้อมาขายไป เอาต้นละ100 200มาขายพอแล้ว กำไร5 บาท10 บาท
แต่เราก็มีต้นหนึ่งนะที่เราซื้อแพงอ่ะต้นบอนดำอ่ะ
เหรอ
จะซื้อ1,500แต่ว่าถามว่าเราขายได้เงินหรือยังเราได้ประมาณ ได้ทุนแล้ว ได้ทุนแล้วแต่ที่เหลือเป็นกำไรหมดเลย
อ๋อ
เห็นปะ
นี่ครับก็คุยกันเรื่องต้นไม้นะครับตอนนี้ครับ นะเพื่อน <coughs> เพื่อนนะครับ ซื้อบอนแพงๆมานะครับขายไม่ออก <laughs> ทุกวันที่เหลือต้นละ100นะซื้อมาต้นเป็นหมื่นนะ 5,000ก็มีบางต้นนะครับ แต่ตอนที่เขาพาไป ซื้อเนี่ยนะครับ พาไปดูเนี่ยผมก็เรียกเอาเฉพาะต้นที่ไม่แพงต้นละ100 200นะครับ300นะครับเอามาพอได้ขายนะเอามาเลี้ยงพอได้ขาย นะครับ ก็รอดตัวไปนะครับในสภาวะ กระแสบอนเนาะ นะฮะกล้วยหลวงกล้วยด่างสมัยก่อนเนี่ยโอ้ยนะ ไปแตะทีนึงก็14,000 15,000นะ ราคา นะครับ เมื่อกี้แม่บ้านเล่าให้ฟังว่าเพื่อนนะ ที่ติด นะที่มีบอนแพงๆที่บ้านตอนนี้ไม่มีราคานะขายไม่ออกแล้วตอนนี้นะ นะ ก็ดูกันต่อไปครับตอนนี้ก็นั่งคิดก่อนนะ จะไปยังไงต่อไปกับครอบครัวเนาะพอเริ่มต้นใหม่ที่บ้านนะครับ ที่ผ่านมาก็ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างจังหวัดหลายเดือนนะครับเป็นปีเลยแหละนะครับไปไปมาๆนานๆไปไปมาๆตอนนี้ก็เก็บข้าวเก็บของมาแล้วนะครับ ก็มาอยู่กับครอบครัวนะครับ ก็ค้าขายแหละนะน่าจะค้าขาย เราก็แก๊กไปเริ่มต้นจะหายังไงนะหาเงินยังไงนะครับตอนนี้ นะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันส่วนช่อง YouTube ก็คงทำไปเรื่อยถ่ายไปเรื่อยนะครับ ถ่าย กับ ครอบครัวที่บ้านนี่แหละนะครับ กำลังให้ลูกสาวคิดคอนเทนต์อยู่ตอนนี้ คอนเทนต์แล้วใช่ไหมลง TikTok ลูก ยังไงฝากเป็นกำลังใจกับผมครับมาถึงบ้านแล้วนะครับ มาถึงบ้านแล้ว ก็ดีใจครับลูกเต้าก็ดีใจ ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้กันครับนะ FC นะขึ้นทำคลิปแจ้งข่าว กลับมาปทุมธานีแล้วนะฮะ เดี๋ยวยังไงหาโอกาสถ่ายต่อไปจะถ่ายคลิปแบบไหนยังไงเนาะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับผม แจ้งข่าวเนาะ